วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดปีเถาะ วันอาทิตย์ดี ทำการมงคลสารพัดทั้งหลายทั้งปวงดี ขึ้นบ้านใหม่ดี เปิดกิจการเจรจาธุรกิจติดต่องานดี นัดเซ็นสัญญาดี ทำการโฆษณา ธุรกิจสิ่งพิมพ์ ค้าขายที่ดินขายประกันชีวิตดี ธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารดีทั้งหมด แต่ก็ควรหลีกเลี่ยง ตัดผมไม่ดี ทำศัลยกรรมไม่ดี ร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ทำฟันจัดฟัน ระวังของมีคมจะให้โทษ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สินมหาทักษา สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ เจรจาธุรกิจติดต่องาน โชคดีเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที โชคร้ายเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ไม่ควรทำการมงคล เดินทางค้าขายเจรจาธุรกิจติดต่องาน แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เดินทางดีจะมีลาภ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที ทำการมงคลดี เจรจาธุรกิจติดต่องานดี เปลี่ยนชื่อ เปิดเบอร์ใหม่ เปิดเบอร์มงคลดี ทำการโฆษณาดี สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ไม่ควรเดินทาง สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ไม่ควรทำการมงคล สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที เดินทางดี สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ไม่ควรเดินทาง ออกรถใหม่ไม่ดี นำรถออกจากโชว์รูมไม่ดี นำรถออกจากอู่ไม่ดี ระวังจะเกิดอุบัติเหตุ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ไม่ควรใช้เสื้อผ้ายานพาหนะสีแดง ไม่ควรทำการมงคลในวันอาทิตย์ ทิศมงคลของท่านคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ สีมงคลของท่านคือสีดำ สีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงิน ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับฤกษ์เดินทาง ฤกษ์ทำการมงคลของวันนี้ ผมอาจารย์สินมหาทักษา สวัสดีครับ